ผู้คนสัญจรไปมา การจราจรที่หนาแน่น และจำนวนรถที่เข้ามาในพื้นที่เขตปทุมวันเป็นจำนวนมาก ได้ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นบริเวณพื้นผิวถนน ซึ่งอาจนำไปสู่อันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ ทั้งกับผู้คนเดินเท้า และผู้ใช้รถใช้ถนน โดยเฉพาะในพื้นที่ถนนพระรามที่ 1 แยกราชประสงค์ถึงแยกปทุมวัน ที่กำลังประสบปัญหาพื้นผิวจราจรเสียหาย เมื่อผิวจราจรเกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้างทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนน ต้องแบกรับความเสี่ยงกับภัยที่คาดไม่ถึงที่อาจเกิดจากผิวจราจร รวมทั้งอาจนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุ และสร้างความไม่สะดวกสบายให้กับผู้คนเดินเท้า ที่สัญจรไปมาในบริเวณดังกล่าว กรุงเทพมหานคร ร่วมรณรงค์ลดอุบัติเหตุบริเวณจุดเสี่ยงกับแนวคิด Save Life ใช้สติลดเสี่ยง หยุดสูญเสีย เพื่อสร้างท้องถนนที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนกรุงเทพมหานคร หรือศปถ.กทม.ได้ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ถนน ในบริเวณถนนพระรามที่ 1 แยกราชประสงค์ถึงแยกปทุมวัน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ที่เดินทางสัญจรไปมาในพื้นที่ เสริมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนอย่างยั่งยืน ในบริเวณทางขึ้นถนนพระรามที่ 1 แยกราชประสงค์ถึงแยกปทุมวัน ได้มีการดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ในลักษณะดังนี้ ในด้านความปลอดภัยได้มีการติดตั้งป้ายเตือน และป้ายแนะนำทางข้ามม้าลาย บริเวณแยกเฉลิมเผ่า แยกราชประสงค์ และหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นอกจากนั้นยังติดตั้งป้ายบังคับห้ามเลี้ยวขวา บริเวณแยกปทุมวัน และแยกราชประสงค์ เพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องการจราจร ในด้านการอำนวยความสะดวกให้คนเดินเท้า ได้มีการปรับปรุงกระเบื้องทางเท้า ตั้งแต่แยกราชประสงค์ถึงแยกปทุมวัน และรื้อถอนป้ายโฆษณา บริเวณแยกเฉลิมเผ่า เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้คนที่เดินผ่านไปมาในบริเวณดังกล่าว ในด้านการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน ได้มีการดำเนินการจัดซ่อมผิวจราจร บริเวณใต้สถานี BTS สยาม ฝั่งจุฬาลงกรณ์ จัดซ่อมพื้นฐานถนน และปรับปรุงผิวจราจร บริเวณแยกเฉลิมเผ่า บริเวณโค้งเลี้ยวเข้าถนนพระรามที่ 1 เนื่องจากผิวจราจรมีการชำรุดเสียหายมาก อีกทั้งยังมีการยกฝาท่อให้เสมอผิว ในบริเวณหน้าห้างสยามเซ็นเตอร์ การดำเนินการดังกล่าว จะช่วยลดอุบัติเหตุที่อาจเกิดจากพื้นผิวจราจรที่เสียหาย และเพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของพี่น้องประชาชน กรุงเทพมหานคร พร้อมดูแลท้องถนนไทย เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ร่วมสร้างท้องถนนที่สวยงาม ส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวที่ปลอดภัย ทุกคนอุ่นใจเมื่อใช้รถใช้ถนน Save Life ใช้สติ ลดเสี่ยง หยุดสูญเสีย